ค่ะ สวัสดีค่ะ อ้อนมาเดินเที่ยวชมนะคะเฟอร์นิเจอร์ที่ Global House นะคะเพื่อนๆ ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์นะคะ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้อ้อนด้วยนะคะเพื่อนๆกำลังจะเดินผ่านแผนกโคมไฟนะคะ สวยงามเยอะแยะมากมายเลยค่ะเพื่อนๆ มาดูประตูกันนะคะ วันนี้ไม่มีนะคะ แต่ Global จะของเยอะมากเลย
นี่ วันพุธบ่ายโมงขอไลฟ์สดครับเด้อ
โอ้โคมไฟงามๆ
พรุ่งนี้ตอนบ่าย
ชอบแบบนี้นะคะ สวยมาก very beautiful style I like this.
สวัสดีค่ะ Hey, hey, hello everybody. I'm in Global House Chiangmai. I come to watch something for my house, but I'm not sure what I want. <laughs> Try to watch because have many things very beautiful. This zone is about light, many light. Oh, very beautiful. But the price is a little bit high. Elwa, Tucson, but it's big size. Which one is best? Which one is best? But I like this, the red one. And I like this gold. <laughs> This gold. Thank you for watching. Please help me press like to everybody. Thank you very much. 3,000 <laughs> It's okay, not too much. Very beautiful. <laughs> Thank you for watching, everybody. Please help me press like and subscribe too. Wow, but this have many like a modern style too.
How much? Oh, 1,700. It's not too high price. It's okay. I will come back. <laughs> This is, oh, beautiful, but a little bit high price. Wow, this is like a Europe style. 1,100 only. สวัสดีค่ะ เล็กชัยแฟมิ มาดามแนนขอบคุณมากค่ะพี่เล็กเล็กชัยนะคะ ก็มาดูนะคะ ของตกแต่งบ้านนิดนึงนะคะ เผื่อจะได้อะไรสวยๆ แปลกๆ เอาไปเปลี่ยนที่บ้านดูนะคะ แต่ว่า <laughs> ดูที่มันราคาไม่ค่อยแพงเท่าไหร่เนาะเศรษฐกิจไม่ดีนะคะเพื่อนๆ โอ้ very beautiful for <coughs> table and <coughs> เนี่ยงามเนาะแต่มันมีรอยนิดนึงนะคะเพื่อนๆ แต่แพงเด้อ35,000แต่สวยเนาะแบบ beautiful, but I like this. <laughs> ขอบคุณมากนะคะ ฝากช่วยกดไลค์ด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะ เล็กชัยนะคะ มาแล้ว2ไลค์ขอบคุณนักๆเด้อนะคะ งามดีเนาะ เล็กๆ น่ารักสำหรับห้องครัวหรืออย่างนี้ได้ก็แต่น่ารักจังเลย น่ารักจังเลย ขอบคุณนะคะเพื่อนๆแต่แบตก็เกือบจะหมดนะคะ เมื่อกี้เตือนมาแล้วนะคะ อยากจะลองนั่งไปด้วยเนาะขอบคุณมากนะคะ เล็กชัยมันต้องแบบเล็กเล็กๆนั่งเล็กๆได้เนาะนั่งเล่นๆนั่งเล่นๆอย่านั่งจริงจัง <laughs> มันเล็กๆค่ะแบบนี้ก็น่ารักไว้สำหรับนอกบ้านได้เนาะ <coughs> จะมีที่ไว้หรือเปล่าเอ่ยมัวแต่อยากได้อยากได้นะคะ โอ้ มันของถูกเยอะสมัยเนี่ย ไม่ต้องทำอะไรเลย มาซื้ออย่างเดียว เอาเงินมาซื้ออย่างเดียว น่ารักจังเลยเฮ้ยอยากได้ ความอยากได้ โอ้ โต๊ะบาร์เนี่ย เอาไว้นั่งจิบกาแฟตอนเช้าเพื่อนๆ จิบกาแฟตอนเช้าอ๋อสมัยเมื่อก่อนเนาะเราอยากได้อะไรเราก็กว่าจะเขียนแบบ กว่าจะขอช่างเขามาทำให้นะคะ สมัยนี้เนาะมีหมดเลย ซื้อเลย ซื้อลูกเดียวเขียวลูกพ่อเลิศมาก ขอบคุณนะคะเลขชัยสำหรับไลค์นะคะ ขอบคุณมากค่ะ Thank you for watching everybody. I will go around a little bit นะคะ เมื่อกี้ผ่านโซนเฟอร์นิเจอร์ไปแล้วเนาะ เจอที่ชอบชอบอยู่นะ แต่ราคามันแรงหน่อยหนึ่งนะคะ ชอบเป็นสไตล์ออกยุโรปหน่อย <coughs> แต่โซฟาที่บ้านน่ะต้องทะเลาะคนที่บ้านก่อนเพราะว่า สวยเนาะ ชอบสไตล์แบบนี้นะคะ สไตล์ยุโรป สีมันเข้ากับพื้นที่บ้านอยู่นะ สีแบบน้ำตาลอะไรเงี้ยเนาะ เหมือนกันไหม สีนี้สวยดีค่ะ 17,000เพื่อนๆ รออันคนดู YouTube มีแต่ได้ Subscribe 100,000เนาะก็มาซื้อเนาะ <laughs> หัวเราะหัวเราะ ขอบคุณนะคะที่รับชมค่ะเพื่อนๆ เราจะเดินกันไปอีกนิดนึงนะคะ เพื่อหาสิ่งที่เราอยากได้จริงๆจังๆวันนี้ <coughs> มีทุกอย่างเลยนะคะ กว้างใหญ่มากเพื่อนๆ นี่นะคะก็ ผ่านมาเจอโซน ห้องครัวเนาะมีเป็นหลากหลายสีสันเลยค่ะเพื่อนๆอยากได้สไตล์ไหนนะเขามีให้หมดเลยนะ ตั้งแต่ตู้นะคะ อยากได้อยู่ไม่มีเงินจบไหม <coughs> แต่ถ้าชอบจริงๆก็ต้องถ่ายรูปเก็บไว้ก่อนเนาะว่า เออสีนี้มันสวยดีจังเลยอะ ว่าทั้งชุดมันจะประมาณเท่าไหร่เนาะ อืม บ้านอ้อนมัน ไม่มียังไม่มีไอ้ตู้แขวนนะคะ ตู้แขวนใส่จานชาม สดมาด้านนี้นะคะ เป็นโอ้กระเบื้องกระเบื้องกระเบื้องค่ะเพื่อนๆ แบบนี้ก็มีนะแบบง่ายๆ เป็น ล้างจานนะคะ ล้างจาน กระเบื้องกระเบื้องกระเบื้องเพื่อนๆ โอ้ย ง่ายๆ น่ารักมากเลยแบบนี้ก็มี ล้างจานเล็กๆ ใส่ตู้อาหารได้ด้วยเพื่อนๆ น่ารักจังเลย แบบนี้เท่าไหร่ไม่รู้เนาะ <coughs> ตู้กับข้าวกันนี่โอ้หุ่มมาอย่างเงี้ยเนอะ ตู้กับข้าวใส่แกงใส่นั่นใส่นี่ เป็นอย่างเงี้ยตู้กับข้าว ไม่แพงเลยเพื่อนๆ สมัยนี้เนาะอยากได้อะไรก็มาดูมาซื้อเอาไปเนาะ เนี่ยอย่างเงี้ยพันกว่ามัน โคตรถูกเลยถูกสวยดีนะ น่ารักจังเลย ก็พันกว่า มีอยู่หลากหลายแบบหรือว่าจะเอาเป็นชุดเข้ากันงี้ก็ได้ ชุดเข้ากันงี้ต้องมีช่างมาติดตั้งให้นะคะ อยากได้เอาไปสักชุดหนึ่งอยู่นะ ปีหน้าได้ไหม <laughs> ปีนี้งบหมดแล้ว <coughs> ปีนี้งบหมดนะคะเพื่อน โอ้ มาโซนห้องน้ำ ห้องน้ำ ห้องน้ำ ตรงโน้นเป็นกระเบื้องหมดแล้วนะคะ กระเบื้อง โอ้ห้องน้ำห้องน้ำเพื่อนๆ มีทุกอย่างเลยนะ ซิงค์น้ำแบบไฮโซ หรูหราอลังการ ชักโครก ขอบคุณเล็กชัยนะคะ ขอบคุณมากค่ะเล็กชัย อ้อนอยากไลฟ์ต่อมากเลยแต่ว่าแบตอ้อนมันใกล้หมดแล้วอะ เดี๋ยวเราอาจจะไลฟ์ไปเรื่อยๆจนแบตมันหมดเนาะ ขอบคุณทุกผู้ทุกคนนะคะ Thank you everyone for watching my channel. I hope see you soon. I will live until my battery until no have battery. <laughs> เราไปดูโซนห้องน้ำแป๊บหนึ่งเนาะก่อนจะลาไลฟ์ดีกว่าเนาะ ห้องน้ำชักโครกสวยๆเนาะเพื่อนๆเนาะ โอ้ โอ้เนี่ยอยากได้แบบใหญ่ๆอย่างงี้เหมือนกันเนาะ ค่ะสวัสดีค่ะ <laughs> ดูก่อนเฉยๆนะ
ถามได้นะครับผม
ค่ะ
โตก็มีจัดโปรโมชั่นอยู่นะครับ
เดี๋ยวจะพาแฟนมาดูอีกที <laughs> ดูคร่าวๆไปก่อนค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะเพื่อนๆ
ใหม่
เดี๋ยวเราออกไปแล้วดีกว่าเนาะ เดี๋ยวเรารอ มีร้านกาแฟด้วยนะคะนี่ ไปเดี๋ยวเราไปหาน้องอันนี่ในรถก่อนแล้วกันเนาะ Thank you for watching everyone. I still in a Global House, but I will go to my car.